ค้าขายไม่ดี หรือโดนปิดหน้าร้าน เมื่อก่อนเคยค้าขายดี เดี๋ยวนี้ขายไม่ขึ้น ทำอย่างไรให้ดีและขายดีขึ้น ท่านให้หาน้ำมนต์ธรณีสารมา ปะพรมหน้าร้านแล้วภาวนาพระคาถาบทนี้เวลาปะพรมน้ำมนต์ธรณีสาร ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด กูจะเปิดหน้าร้านกูรับเงินรับทอง ลูกค้าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายลุมเข้าร้านกูด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด กูจะเปิดหน้าร้านกูรับเงินรับทอง ลูกค้าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายลุมเข้าร้านกูด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด กูจะเปิดหน้าร้านกูรับเงินรับทอง ลูกค้าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายลุมเข้าร้านกูด้วยนะโมพุทธายะ